สาวแซลมอนอุ้ยไข่ไข่
นี่ เสียง
สองสาวสาวม่อนเหรอสาวหรือน้อย
แซลมอนแซลมอนกับสาวน้อย
สาวนุ้ยด้วยค่ะพี่วันนี้มาสองสาวเลย
ตกใจหมดเพราะพูดว่าแซลมอน
นุ้ยยังเป็นสาวอยู่เหรอนุ้ยเป็นสาวเหรอ
สาวพี่พี่นิพนธ์สาวส
อืม เออิ
พอสาวเหรอ
โอเค
เออจะเป็นแก่ได้ไงพี่อายุเท่านี้
โอเคโอเคสาวก็ได้ ยอมยอม
อ่า
ยอมยอม
เอ่อเซ็ตก็ปิดหนึ่ง
ยอม
หนึ่งห้าห้าหนึ่งจุดหกหกก็ก็ปิดไปเป็นปริศนาปิดยังครับยังใช่ไหม
ยังยังเดี๋ยวพี่พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะจบเอง
ยังค่ะ
อ่าก
อ่ะพี่ดูหุ้นไปก่อน
็ ถ้าเซ็ตปิดได้ที่ผมพูดหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้าห้าสองนะฮะจุดนิดหน่อยนะครับก็ก็จะเป็นการตัดสินเลยนะครับว่า
อืม
ค่ะ
เริ่มก้าวขึ้นสู่ขึ้นห้า
อ๋อ
แต่ ไม่ทำแบบนั้นหรอก
อ้าวไม่ปิดให้เหรอคะ
ถ้าทำแบบนั้นมันก็ไม่สนุกนะฮะก็ต้องให้คนไปลุ้นเองว่าจะเพราะคนเชื่อเรื่องขึ้นดอกเบี้ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
ฮะ อ๋อค่ะค่ะ
อืม
คุณก็ไปลุ้นกันเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ทำให้ปริศนาไว้ ใครคิดว่าขึ้นดอกเบี้ย นะครับก็ขายไป
อ๋อ
ใครคิดว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วหุ้นจะขึ้น ก็ถือหุ้นต่อไป
อ่ะ
นะครับในความเป็นจริง
แล้วพี่คิดว่าไงพี่อ่ะพี่อ่ะ
ผมไม่คิดเลยผมคิดว่าถ้าหลุดหนึ่งห้าสามหนึ่งผมขายนะฮะ
อ๋อหนึ่งห้า
หนึ่งห้าสาม
ผมก็ถึงลุ้น
สามหนึ่ง
หนึ่ง
ในหุ้นตัวเล็กๆที่ที่แนะนำมานะครับ แต่หุ้นตัวกลางก็มีบ้านปูอันนี้ก็ขึ้นมาไม่ใช่
อืม
นะครับบ้านปูขึ้นมาเราซื้อมาสิบห้า สอง สิบสี่ เก้าถูกไหมครับ ก็ถือต่อไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรเรามีบ้านปูอยู่เรามี ดับเบิลยู เอช เอ อยู่นะครับ
อืม
อืม
เรามีไวซ์อยู่ก็ยังถืออยู่นะครับใครมีเมื่อวานพีโม่ก็ถืออยู่ไม่เป็นไรแต่มีหุ้นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเพราะนั้นเนี่ยอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับเชื่อว่า ฝรั่งไม่มีพีโม่นะฮะ
โอ้โหมักน้อยมักน้อยนะ
ฝรั่งไม่มีไวซ์ ฝรั่งไม่มีไวซ์นะครับ
ฮะฮะ
ฝรั่งไม่มีบ้านปูนะครับเพราะฝรั่ง
ค่ะ
research ขายบ้านปูเพราะนั้นเนี่ยอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยบ้านปูก็ไม่ลงนะ
อืม
ก็ก็คือเราก็ปรับเรื่องของความเสี่ยงของเราแล้วนะครับเพราะเราขายหุ้นใหญ่ตอนเดือนมีนาเราก็มาเล่นหุ้นกลางก็คือ
ค่ะ
True Jazz เจอเลยเลยของเรานะครับแล้วเราก็ขายหุ้นขนาดกลางไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ตอนนี้เราอยู่ในหุ้นเล็กอยู่นะครับ ซึ่งซึ่งเราก็มีพอร์ตของการลงทุนก็ ก็ถือเหมือนก็แค่เอากำไรจากหุ้นใหญ่มาเล่นหุ้นเล็กแล้วนะฮะเพราะนั้น มันจะมันจะคงไม่มันลงมันคงไม่ทำให้ไว้ติดฟอสามฟอหรอกครับถ้าขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่เกี่ยวกับมัน
ค่ะ
อืม
เราก็เพราะนั้นมันจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็เรื่องของมันนะครับ เราไม่สนนะครับ
ค่ะ
ถ้าขึ้นดอกเบี้ยเราก็
อืม
เราก็ที่เวลาขายตั้งนานเพราะหุ้นเราเป็นหุ้นเล็กนะครับเดี๋ยวจะสวนให้ดู ขึ้นประเทศเดี๋ยวจะขึ้นสวนให้ดูบอกมึงเลยโทรไปบอกอย่าเล่นเลยบอกขึ้นดอกเบี้ยเลยค
ค่ะ
โทรอีกแล้ว
ืนนี้ เดี๋ยวจะหุ้นที่สามตัวเดี๋ยวจะขึ้นสวนให้ดู
หุ้นอะไรนะสามตัวที่จะขึ้นสวน
เออ ก็ก็มีมี ดับเบิลยู เอส เอมีไวซ์
เสียงเบาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นะครับมีพีโมมีบ้านปูสี่ตัว
สี่ตัว
ฮะ
จะขึ้นสวนให้ดู คือยิ่งขึ้นดอกเบี้ยหุ้นพวกนี้ยิ่งขึ้น
ตัวอะไรบ้างพี่จำไม่ได้
โอเคไหม
บ้านปู
โอเคไหม
ดับเบิลยู เอช เอ ไว้แล้วก็พีโม
สี่ตัว
เออคิดให้ดูเ
สี่ตัว
สี่ตัว
ออจะขึ้นให้ดูนะฮะ
ค่ะ บ้าน
เอาแล้วถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ยล่ะ
แต่ตราบใดถ้าเซ็ตถ้าเซ็ตไม่หลุดหนึ่งสี่เก้าเจ็ดก็จะขึ้นต่อให้ดู
อืม
คือ
ขึ้นโชว์เลยใครจะ
คือยังไงก็
อืม
ลงก็ลงไม่ลงมันจะขึ้น
ขึ้น
อืม
นะครับฟิวเจอร์เดี๋ยวปิดโชว์ให้หน่อยสิเก้าแปดสามจุดสองอ่ะมัน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูก่อนค่ะ
ไม่ปิดหรอก มันกวนมันกวนหนึ่งปิดยันนี้มันเก้าแปดสองจุดแปดอยู่
เก้าแปดสองจุดแปด
โอ้ไม่หรอก
มันก็บอกว่าใครใครจะ ใครจะเลือกเอาใครจะเอาฝั่งไหน
กระหูป้าเก้าแปดหกเลยเหรอ
นะครับ
<laughs> บูเก้าแปดหกเลยเหรอเนี่ย
ยังมีเก้าแปดสามจุดเก้าอยู่
ค่ะค่ะค่ะ
แค่ปิดเก้าแปดสามจุดสองอ่ะจะทำให้ดูไหมนะ เซ็ตอ่ะเซ็ตปิดที่นะครับ หนึ่งห้าห้าสองจุดสามอ่ะจะปิดให้ดูไหม
จุดสามอะไร
นะครับ สามอ่ะปิดแล้วกัน
ขอเลขสองท้ายสองตัว
โอเคได้เลยเดี๋ยวนะครับดูนิดนึงดูนิดนึงนะครับ
ได้ด้วย
จริงๆมันไม่ใช่สาระเท่าไหร่แต่อยากได้ก็ได้นะครับจะไปแทงหวยก็ได้
ไม่ได้แทง
จุดหกสี่
ฮะ
หนึ่งห้าห้าสองจุดหกสี่นะครับ
หนึ่งห้าห้าสอง
นุ้ยจดสิเออพี่จดไม่ทัน
จุดหกสี่เหรอคะ
จุดหกสี่ใช่
ต้องให้ได้
ถ้าได้ก็แสดงว่าเป็นตลาดก็เริ่มเข้าสู่ขึ้นห้านะครับ
โอเคเดี๋ยวรออีกสักสามนาทีนะคะ
อืม
ก็ตอนนี้มันหนึ่งห้าห้าหนึ่งจุดหกหก
ค่ะ
ตอนปิดใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไอ้แค่จุดหกที่แค่อีกจุดเดียวอีกพอยต์เดียวทำไมทำไม่ได้ถ้าจะทำอ่ะใช่ไหม
อืม
โอ้มันแค่นิดเดียวทำไหมอ่ะฟิวเจอร์ อีกสองปีนะปิดโชว์ไหมอันนี้ขึ้นมาแล้วเก้าแปดสามจุดหนึ่งนะครับ
เสียงพี่นิพนธ์ดับมากเลย
จะทำไหมทำก็ทำนะครับ
อืม
อืม
ที่ตลาดเนี่ยไม่ได้สนใจว่าจะเป็นยังไงตลาดก็เล่นไปแบบใครอยากเอาอะไรก็เอาตามใจหมดแหละนะครับ
อืม
ตลาดปิดไม่ได้นะครับ
เอาเดี๋ยวรอลุ้น
เซ็ตปิดหนึ่งห้าสี่เก้า นะครับ
เฮ้ยนุ้ยจริงเหรอ
อืม
เซ็ตปิดหนึ่งห้าสี่เก้า
หนึ่งห้าสี่เก้าเหรอ
เหรอเหรอ
ใช่
ตอนนี้หนึ่งห้าห้าหนึ่งอยู่เลยอะ
ยังไม่ยังกำลังปิดอยู่มันกำลังรันอยู่
อ๋อ
ตอนนี้หนึ่งห้าห้าหนึ่งจุดหกหกนะฮะแต่ pattern ตอนนี้มันปิดที่หนึ่งห้าสี่เก้าอยู่
ค่ะ อืม
อ่ะใครฟัง
หนึ่งห้าสี่เก้าจุดสี่เจ็ด หนึ่งห้าสี่เก้าจุดสี่หนึ่งนะก็เซ็ตปิดไม่ได้นะครับ เซ็ตยังไม่ได้บอกเพราะนั้นเพราะนั้นเซ็ตบอกเอาคิดเอาเองแล้วกันใครจะซื้อจะถืออะไรถ้าหุ้นมีสิบสามล้านล้านจะขายกันมาเดียวหมดได้ไง
อืม
นะครับต่อไปฟิวเจอร์นะครับ เก้าแปดสามจุดหนึ่งจะปิดไหม
อีกสิบนาทีพี่สิบห้า
ก็ต้องตามลุ้นกันไปนะครับ
อืม
ไม่อยากลุ้นด้วยเท่าไหร่หรอก คือเราเราไม่ได้มีพอเราอยู่ในหุ้นเล็กแล้วเนี่ยเราก็ protect ละเพราะ
เฮ้ยตลาดปิดแล้วอะนุ้ย
นั่นสิคะไม่ผ่านด้วย
หุ้นใหญ่อะมัน
พี่ไม่ผ่านอ่ะหนึ่งห้าสี่
หุ้นใหญ่มันขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วนะฮะแล้วก็วันนี้
ค่ะ
volume ก็เป็น volume ปรับฐานอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
volume ขึ้นห้าอยู่แล้วนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันล้าน
สี่หมื่นเจ็ดฮะบอลลุ่มต่ำ
มันก็ไม่ได้เป็นแรงขายอะไรนะครับ
อืม
อืม
มันก็ผมไม่ได้ให้น้ำหนักแต่ว่าเขาขึ้นแล้วจะต้องเป็นยังไงนะฮะ
ไม่ทางเทคนิคเอา
เอาว่าขึ้นขึ้นดอกเบี้ยก็ขึ้นนะไม่ขึ้นก็ขึ้นนะเอาเงี้ย
ค่ะค่ะ
ครับเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่ขึ้นแล้วหุ้นอะไรไง
โอ้ยไม่ปิดเลยอีกสองจุดเอง
ใช่ไหมครับ
อืม
บ้านปูก็คงจะต้องไปต่อเพราะสิบหกบาทแล้วก็ต้องขึ้นต่อแล้วนะฮะ
บ้านป
อืมู
ไว้สามบาทแปดสิบทำ new high ไปแล้วนะครับ
ไวส์ค่ะ
ดับเบิลยู ไอ ซี อี ก็ ทำ new high ไปแล้วนะครับแล้ว
ค่ะ
พีโม
ก็
พีโม
พิโมเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ได้ดู
หนุ้ยดูให้หน่อยดิพี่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 ดูไม่เห็นค่ะ
เดี๋ยวนะ พี พีโมตอนนี้หนึ่งจุดเก้าแปดค่ะ
หนึ่งจุดเก้าแปด ซึ่งอยู่ที่ high อยู่นะครับ
อืม
ก็ไม่มีใครเสียหายอะไรนะครับเราก็ซื้อกันแถวๆนี้แล้วก็อยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ
อืม อือหือ
ไวส์บ้านปู
ส่วน
ดับเบิลยูเอชเอ
ดับเบิลยู เอชเอ ล่ะคะ
ดับเบิลยู เอช เอ ก็ปิดพอดีครับวันนี้เป็น doji นะครับ volume เจ็ดร้อยล้านนะครับก็รอให้คนที่ขึ้นรถมาจากสาม
อืม
อะไรนะ
บาทขายหมดก่อนนะ
บ้านปู
นะครับ ใช่
สี่ตัวนะ
ไม่ไม่ถึงว่า
ใช่ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ มันเพิ่งเบรกขึ้นมาเวลาเบรกขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องให้คนที่ไม่ไปต่อเขาลงก่อนนะครับ
อืม
บางคนก็อาจจะลงแถวๆนี้สามบาทหกสิบเพราะมันเบรกมาจากสามบาทสามบาทสามสิบใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อสามบาทสามสิบ สามบาทสี่สิบเป็นนักเก็งกำไรอยู่แล้วเขาก็ให้เขาขายให้หมดก่อนเขาพอใจที่จะลงแถวๆนี้นะครับ
อืม
ก็ให้เขาลงไปก่อนถ้าเราจะไปต่อเราก็ถือต่อไปนะครับ คิดว่าน่าจะไปต่ออยู่นะครับ
สี่ตัวหลักนี่นะคะ
มันคงมีตัวที่ดีกว่าที่ผมแนะนำนะ
มี ซี บีจี
นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ตามหุ้นที่เราแนะนำไปก็นั่นเองมันจะมีหุ้นที่ดีกว่านั้นลงมีนักวิเคราะห์ที่แนะนำหุ้นที่ขึ้นดีกว่านี้อีกนะครับแต่ที่หุ้นที่ผมแนะนำเป็นหุ้นพื้นฐานเนี่ยนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋
อ๋อฮะ
นะครับไม่มีอะไรมาแอบแฝงนะ
อ
เฮ้ยตกลงเซ็ต
เป็นหุ้นพื้นฐานที่คาดว่ากำไรจะโตในอนาคตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรายังใช้หลักนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเล็กหุ้นกลางหุ้นใหญ่เพราะเราท่านแนะนำแต่ บอกว่าหุ้นพื้นฐานหุ้นบลูชิพเนี่ย เราให้หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเข้ามาในตลาดทำไม
เสียงมัน drop มากเลยนะ
เก้าแปดสามจุดหนึ่ง
เมื่อเรารับเขาเข้ามาในตลาดแล้วนักวิเคราะห์ก็ไม่มักจะไม่ค่อยไปวิเคราะห์หุ้นพวกนี้ถูกไหมครับ
ยัง สี่ห้า
แล้วเขาจะทำยังไงนะครับเมื่อไม่มีใคร
อืม
cover หุ้นเขา
อืม
ค่ะ
นะครับ เราจะให้ทำเราทำยังไงเราก็เราก็แนะนำ
อืม
นะครับ ทางเทคนิคไปนะครับ
อื ม
ส่วนทางพื้นฐานเราก็ไม่ได้ไปบอกเลยเราบอกว่ามันมี นะครับ
อืมอ่ะ
อืม
ตลาดก็ปิดหนึ่งห้าสี่เก้านะคะไม่ผ่านหนึ่งห้าห้าสองนะคะ
ครับ
ก็ทำให้มันยากกันนะ
ก็ ก็ฟิวเจอร์ปิดแล้วกันเก้าสามจุดหนึ่งให้มันก้ำกึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องให้เกินพอดีตุงเสร็จเส้นศูนย์สูตรพอดี
อืม
เก้าไปสามจุดหนึ่งนะครับ
ก็ไม่ให้
กวนไป จริงๆมันต้องปิดเก้าไปสามจุดสองนะมันถึงจะบอกว่าชนะเป็น
อืม
higher high นะฮะ
อืม
อืม
ถ้าปิดเก้าไปสามจุดหนึ่งก็ยังเสมออยู่ลุ้นต่อวันจันทร์อะไรเงี้ยนะครับสนุกดีนะครับ
ค่ะ
อ๋อได้ลุ้นเนาะไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่ายแล้วแหละงานนี้
ให้ลุ้น ให้ลุ้น ใช่อย่าไปอย่าไปให้ง่ายๆอย่าไปบอกสัญญาณอะไรง่ายๆนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ผมคิดว่าวันจันทร์ถ้าเป็นข่าวดีก็น่าจะเป็น
อืม
sell on fact นะ
อ๋อพี่กลัวอย่างนั้นใช่ไหมคะ
วันจันทร์
ผมไม่ได้กลัวผมทำ
อ๋อพี่ทำ
ผมทำ
ข่าวจบเคลียร์แล้วไอ้ที่รอมาทั้งอาทิตย์นี้เลิกตามละ
ก็ผมไม่ได้มองเยอะผมมองแค่ผ่านเดียวใช่ไหมฮะ วันจันทร์ถ้ามันบวกสิบเจ็ดจุดแต่
อืม
ทีเฟกผมก็ short close จบแต่ผมถือ long อยู่
ค่ะ
นะครับที่ผมบอกว่าเก้าหกเก้านะครับ
ค่ะ
ก็ลองแถวเก้าเจ็ดสามจุดห้าอะไรประมาณนั้นตอนที่มันเกิดสัญญาณแล้วก็ยังถืออยู่นะครับ
อืม
แต่มากลงไปก็เก้าหกเก้าก็ขาดทุนสี่จุดไม่เป็นไร
อืม ค่ะอ่ะทองคำ
ค่ะ ทองค่ะ
ก็ใครซื้อมาตั้งแต่ใครลองมาตั้งแต่เมื่อวานก็ถือไว้นะครับเมื่อวาน
อืม
ทองนะ
ลงไปหนึ่งสาม
ทองตอนนี้เท่าไหร่
เราให้หนึ่งสามหนึ่งห้าลงไปที่หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ ก็คงจะมีการสวิงระหว่างแต่เราจะดูเป็นหน้า long นะฮะ
ค่ะ
อืม
บริเวณที่หนึ่งสามไม่ต่ำกว่าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์บริเวณที่ long ถ้าลงไปนะฮะ แต่ถ้าไม่ลงก็ดูช่วงประกาศนะครับ
หนึ่งสามสองห้า
ก่อนที่ประกาศไม่ใช่ประกาศแล้วก่อนที่จะพูดอะไรนะครับ
อืม
ค่ะ
เอาว่าเรา เสี่ยง long ตรงนี้ไปครึ่งหนึ่งนะฮะก่อนตลาดปิดเนี่ย นะครับ เอส ห้าสิบ อ่าเป็น
จีเอฟ จี เอฟ
จี เอฟ
อ่า
คิว สิบหกนะฮะ
คิว สิบหก จี เอฟ คิวสิบหก
ลองไปครึ่งหนึ่งก่อนนะฮะได้ครึ่งหนึ่งเท่าฟึบลงไปนะไม่หลุดนะครับไม่หลุดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ลองส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ลงไม่ซื้อเพิ่มไม่ลองเพิ่มนะครับรอลุ้น รอลุ้นที่ ที่จะเด้งขึ้นในวันจันทร์ อังคารพุธนะครับ นะครับ แต่ถ้านิ่งก็ไม่มีอะไร นะครับลองไปแล้วถ้านิ่งก็วันจันทร์ไม่มีอะไรก็อยู่ที่เดิมนะครับแสดงว่าไม่มีอะไร นะครับก็ยังถือลองอยู่ยังเป็นขาลองอยู่นะครับ
ค่ะลอง
หนึ่งสามสองศูนย์โลวันนี้นะคะ แล้วก็มาหนึ่งสามสามห้า หนึ่งสามสองห้าวันนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ก็ลองตรงนี้
ตรงสองห้าเลยนะคะ
ก็ต้องลองตรงนี้สองศูนย์เก้าห้าศูนย์เลยนะ
พันสามร้อยยี่สิบห้าเหรียญนะคะคุณผู้ชม
สองศูนย์เก้าห้าศูนย์
จีเอฟ อ่า ค่ะ
อืม
สองศูนย์เก้าห้าศูนย์นั่นลองตรงนี้ นะ
หนึ่งสามสองห้า
สองสองสองหมื่นหนึ่งยังเคยลองเลยใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้สองหนึ่ง
ลองลองตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็หลุดหลุดโลเมื่อวานเนี่ยก็
เจ็ด เก้าศูนย์
stop loss นะครับ หรือไม่ก็ไม่ต้อง stop ก็ได้อยู่เฉยๆแถวนี้รอลงไปลองข้างล่างเพิ่มก็ได้
ค่ะ
อืม
นะครับก็คือตอนนี้มันต้องเสี่ยงนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ขึ้นหรือไม่ขึ้นถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ยโดยโดยทฤษฎีแล้วทองคำต้องขึ้นนะครับ
อืม
อืม
สัญญาณตอนนี้ถ้าดูจากตัวของค่าเงินดอลลาร์ก็ไม่ได้บอกว่าจะขึ้นนะ
ค่ะ
หรือว่าเขาไม่ให้ไม่ไม่มี insight เลยก็ไม่รู้นะทำให้แบบเป็นมาตรฐานว่าไม่ insight อะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
นะครับ
ลองตรงบริเวณสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ
จี เอฟสี่หก
ตอนนี้มันเท่าไหร่อยู่ฮะ
สองหมื่นหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ จี เอฟ
เฮ้ยสองศูนย์นี่สองศูนย์นี่
สองหมื่นหนึ่ง
เฮ้ยทำไมมันขึ้นไปไกลได้ไงสองพันหนึ่งนี่ไง
อืม อ๋อ
จี เอฟ ไง
ใช่ไหม
จี เอฟ คิว สิบหกนะ
ใช่
จี เอฟคิว
จี เอฟคิว สิบหก
มันไปสองหมื่นหนึ่งตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
ตอนนี้ของพี่เท่าไหร่
เมื่อคืน ของผมนี่สองศูนย์เก้าห้าศูนย์อยู่เลย
จี เอฟ
อ้าว
สองศูนย์
ไปดูก่อนตัวเดียวกันไหมวะ
เออเออ
จี เอฟสิบคิวหนึ่งหก
อันนี้มัน
ป่ะคะ
จี เอฟ จี เอฟ คิว ไม่ต้องมีสิบ
อ๋
อ๋อจี
สิบนั่นเด็กๆ
อ
เอฟ คิว
เขาเล่น
โอ้เด็กๆก็เลย
สิบเป็นเด็กเล่นต้องเล่นตัวใหญ่
จีเอฟคิว
จี เอฟ
ใช่
หนึ่งหกเลย
คิว
สองหมื่นหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ค่ะ
หนึ่งหกอ๋อ
เออเอาตัวนั้นน่ะ
อ๋อเอาตรงนั้นเลยเหรอ ตอนนี้เอา
เคาะเลยอ่ะ
เคาะเลย <laughs> อ่าเอาเคาะมีสามสามเอง offer มาสามสัญญา ไม่มีใครเคาะเลยเงียบกันหมดเลย จี เอฟ คิว หนึ่งหกนะฮะ ตอนนี้อ่า
มันอยู่ที่สองหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ใช่ไหม
ค่ะสอง
ค่ะ
offer มาสามสัญญาเคาะไปสิพี่อ่ะ
อะไรนะ
<laughs> พี่นิพนธ์เคาะไปสิ offer มาสามสัญญา
เอาไปหมด เอาไปหมดเลยป่ะ
อืมเอาเคาะไปหนึ่งแล้วอ่า
เอาไปสอง
เคาะไปสอง <laughs> นั่งดูด้วย
มีอีกหนึ่งใช่ไหม
ก็อ่าเคาะไปหมดแล้วอ่ะสองหมื่นหนึ่งแปดละ
ทำหมดแล้วก็ไม่ไม่ต้องทำแล้วโอเคเขาไปหมดแล้วเดี๋ยวไม่ถ้าไม่หมดเดี๋ยวจะขอให้
โอ้สามสัญญา โอเคอ่ะอ่ะ เออเห็นละเห็นละค่ะอ่า อ่าอ่าฮะฮะ
เห็นไหม ตอนลุ้นไปคืนนี้มันจะขึ้นนะ
อืม
วันจันทร์เจอกัน
โอเค
คือเราเราเราพยายามทำทุกอย่างตามที่เราวิเคราะห์อย่างเราบอกว่าที่เฟกให้รอที่
ค่ะ ค่ะ
ให้รอนะเก้าหกเก้านั้นแล้วมันจะลงไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วพอมันลงไปแล้วเราก็ไม่ทำนึกออกไหมฮะ ไม่ทำแล้วมันขึ้นมาตรงนี้เราก็เสียโอกาสคือเราวิเคราะห์ถูกหมดเลยเพราะนั้นเราต้องทำไงอย่าง
ค่ะ
อืม
ทองคำเนี่ยเราก็วิเคราะห์มาก่อนแล้วแล้วก็มีคนถามว่า มันไม่ลงหรอกเราก็บอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวนิสัยทองคำมาก่อนมันจะขึ้นมันจะเหวี่ยงลงไปประมาณ มาถ้าใครเคยฟังเทปผมก็บอกมันจะเหวี่ยงลงไปแถวนั้นหนึ่งพันสามร้อยสิบห้าแหละนิสัยมันอ่ะต้องไม่หลุด
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสิบก็คือมันก็เหวี่ยงลงไปไงแล้วก็ถูกทางหมดไง
อืม ค่ะ ค่ะ
พอถูกทางหมดเราก็ไปแล้วเราก็กำหนด stop loss ไว้ซึ่งมันก็คือเราไม่ได้ไป long ที่สองหมื่นสองหมื่นสองพันสี่ร้อยอ่ะเรา long ที่ข้างล่างอ่ะใช่ไหมเรา
อืม
ค่ะ
stop loss ก็ไม่ได้เยอะอะไรเราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องถูกหรอกไหม
อ่าค่ะ
แต่เราไม่เชื่อมันจะขึ้นดอกเบี้ย
อื
ค่ะ
ม
นะครับ
โอเค
เราไม่เชื่อไง
แล้ว โอเคทองเราเคาะลองไปแล้วส่วนทีเฟกต้องปิดเท่าไหร่แล้วจะยังไงนะตอนปิดวันนี้พี่มองว่าต้องปิดยังไง
ก็ถ้าปิดเก้าแปดสามจุดสองขึ้นไปเนี่ยก็แสดงว่า วันจันทร์ขึ้น
เก้าแปดสองจุดสาม
ใช่
วันนี้นะ
คนไทยอย่าทำอะไรนะให้ฝรั่งมันทำคนไทยอย่าไปทำอะไร
ใช่ค่ะ
พวกเราอย่าไม่ต้องไปเอารอเขาทำนะ
เราไม่ต้องไปทำให้ให้ดูฝรั่งมันทำไหม
ดูเจ้าว่าทำก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งไปเคาะ
นะ มันกวนไหมมันกวนไหมมันกวนไหม ตอนนี้มันเก้าแปดสามจุดสองมันกวนไหม
เก้าแปดสามจุดสอง
มันกวนไหม ทำไมไม่กล้าไปเช้ามึงยังกล้าแปดสี่เก้าแปดห้านะทำไมมึงไม่ไปทำไมมึงต้องมาเคลียร์คอเคลียร์คอทำให้แบบว่ามันเสียวกันว่าปิดหรือไม่ปิดลุ้นอะไรเงี้ย
ก็แล้ว พวกพวกเราอย่าไปเคาะนะ ไทยแลนด์
เห็นแบบว่ามันทำได้หมดแหละถูก
ค่ะ
อ
ป่ะ
ไทยแลนด์อย่าเพิ่งไปเคาะใครมีห้าพันสัญญาก็ไม่ต้องโชว์ไม่ต้อง
ื ม
show off
เห็นไหมเก้าแปดสามจุดสี่เห็นไหมครับ
จุดสี่อะ
เอาให้เจ้าใหญ่ๆหมื่นล้านเขาทำก่อน
อ่าปิดไหม คุณรู้ได้ไงว่าได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะกดพูดลงมาปึ้งปิดเก้าแปดสามควรก็ได้
ฮะฮะ
เห็นไหม
อืมมันมากเลยนั่งดูนั่งดู
อ่าทองคำก็ตอนนี้
นั่นเลยคะ
อ่ะจีเอฟ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเข้าไป
ฮะ
จี เอฟ
ก็ขายได้
จี เอฟ จี เอฟ
จี เอฟคิว
เฮ้ย
อา จี เอฟ ว่าไม่มีขีดไม่มีสิบ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยผมได้กำไรพันหนึ่งแล้วนะ
โอ้โห
<laughs> ผมปิดอะไรที่ผมได้พันหนึ่งเนี่ย
ไปสามสัญญาพี่นิพนธ์เคาะแบบนี้เจ็ดแปดศูนย์
ผมเข้าไปสองไงใช่ไหมสองสัญญาตรงนี้สองหนึ่งแปดร้อยเอ่อตอนนี้ผมได้พันผมได้พันหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ คูณนี่คุณ คูณคุณอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวคุณม่อนมาพิสูจน์กันว่าเหมือนกันผมจะได้เท่าไหร่ แต่ผมมีนะครับ
อ๋อ
ว่าถ้ามันลงไปคืนนี้นะครับ ลงไปแถวตอนทุ่มครึ่งนะครับผมก็จะลองเพิ่มอีกนะครับ
ค่ะอืม
อืม
ผมจะลองเพิ่มอีกประมาณแปด
ทองคำ
เป็นสิบสัญญา
อื
อืมอ่ะเอามัน
แต่
ม
เขาละ
ผมก็ลองเมืองนอกด้วย แต่ผมจะไปลองเมืองนอกคืนนี้ด้วยนะครับ
อ่ะ ค่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันอ่ะ
สนุกไหมคุณม่อนสนุกนะ
สนุกค่ะพี่
คือคือการลงทุนการการเล่นหุ้นเนี่ยอย่าไปเครียดนะครับถ้าเรามีความรู้แล้วเราทำตาม แล้วถ้ามันผิดแล้วก็ stop loss เนี่ยเราจะไม่เครียด แต่มันจะขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยจะได้เท่าไหร่เราไม่
อืม
limit เนี่ยเพราะเราโลภนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าให้เรารู้ว่าถ้าเราจะซื้อบ้านปูตรงสิบห้าสองสิบสี่เก้า stop loss อยู่ที่ตรงไหนเรารับได้รับได้เราทำเลยนะครับ แล้ววันนี้ผลมันก็เกิดขึ้นขึ้นมาสิบหกถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่ามันก็หลังจากที่เรารอกันมาตั้งนานใช่ไหมครับ
อ่ะได้เดี๋ยวเจอพี่นิพนธ์ต่อวันอาทิตย์นะ
มันก็ขึ้นมาละ เฮ้ยวันอาทิตย์มีตอนเย็น
ตอนเย็น
อ๋อตอนเย็น
อ่าตอนเย็นก็รู้แล้วว่าทองคำกำไรขาดทุน
ใครจะได้ใครจะเสียวันอาทิตย์
นั่นนะ
อาจจะคืนนี้ก็รู้แล้ว
ค่ะอ่ะอ่ะ
โอเค
อ่ะได้ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะก็สนุกดีนะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่นั่งหัวเราะคลิกคลิกเนี่ยเพราะเราไม่ได้เคาะไงแต่นั่งดูตัวเลขเห็นเขาสวยดีนะคะทุกอย่างก็ต้องมีความรู้กันนะนุ้ย
อืม ยากนะคะ ใช่ค่ะพี่
ทองคำที่คุณนิพนธ์พูดถึงก็มีเขาเรียกตามกราฟเทคนิคนะนักลงทุนที่เทรดทองก็น่าจะเข้าใจเนาะส่วนทางด้านซีรีส์ยูก็เช่นกันนะฮะหลายๆท่านก็ต้องมีความรู้ด้วยเนาะว่าเอ๊ะอะไรเนี่ยมาแบบว่า
อืม
time frame ไหน